กล้องไปเกาะช้าง ทริปนี้มีน้องเปิ้ล น้องสาวผู้น่ารัก ติดสอยห้อยตามไปด้วย ทริปแคมป์ริมทะเลน้องเปิ้ลเอ้ย ปวดหัวแน่ๆ ผมมาเกาะช้างหลายครั้งนะแต่นี่จะเป็นครั้งแรกที่ เอาเจ้าสองล้อเวสป้าสุดที่รักขึ้นเกาะ อ่าวท่าเรือธรรมชาติ กับการข้ามฟากไปเกาะช้าง
โอเค ถึงแล้วทุกคน ท่าเรืออ่าวธรรมชาติ เราจะนั่งเรือข้ามฟากกันไป
จริงๆตอนเอารถขึ้นเรือก็เสียวเหมือนกันนะ คลื่นมันกระแทกอ่ะแล้วเรือมันก็สั่น ในกล้องไม่น่ากลัวหรอกแต่ว่า ของจริงนี่วิวเหมือนกัน
เกาะช้างเลี้ยวขวา ดูวิวดิ ในที่สุดก็ได้เอาเจ้าเวสป้ากับฟิลาโน มาข้ามฝั่งแล้วทุกคน โอเคไหมก้อง happy เปล่า happy เปล่า
เอาจริงๆผมก็มาเกาะช้างหลายครั้งนะแต่ว่า ครั้งแรกจริงๆของเกาะช้างเนี่ยของผมไก่นนท์ มาแบบงงๆแต่ความทรงจำแม่งโคตรดีเลยว่ะ เกาะช้างเลี้ยวขวา ผมวางแผนไม่ใช่สิ เกาะช้างเลี้ยวขวา เอาจริงๆก็ดูที่กางเต็นท์ไว้หลายที่เหมือนกันแต่ว่า ความตั้งใจคืออยากไปเกาะช้างเลี้ยวขวาไปให้สุดก่อน ไปให้สุด ของเกาะช้างเลี้ยวขวา อยากรู้ว่าถ้าสุดของเกาะช้างจริงๆเป็นยังไงเอาจริงๆก็เคยไปสุดแล้วแหละแต่ว่า อันนี้จะเป็นการที่ไปสุดจริงๆเลย เพราะว่ามันมีที่หมายลับที่หนึ่งที่ผมไม่เคยกล้าเข้าไปเลย แต่ตอนนี้ มาด้วยกันหลายคน กล้องด้วยแฟนกล้องด้วยผมไม่กลัว Forest Beach Campsite เข้าไม่ไกลเหมือนกันนะ โดดเดี่ยว สงบ อโลนเลย ไม่ต้องมีใครมาวุ่นวายอยู่ในพื้นที่ของเรา อยากกินเบียร์ขับออกไปหน่อยอยากปาร์ตี้ขับออกไปหน่อย แต่ได้กางเต็นท์อยู่ใน ท่ามกลาง ความเงียบสงบ แคมป์ริมทะเลเนี่ย ข้อดีคือวิวมันสวยเว้ย มันมีเสียงคลื่นให้ฟัง ข้อเสียมันมีอยู่อย่างเดียว ถ้าไม่มีลม คุณเอ้ยทรมานแน่ๆ กางทราฟ ลงเต็นท์ เก็บของ แล้วก็ไปหมายลับ กางเต็นท์มาเหนื่อย น้ำเย็นๆ แอ่งน้ำเย็นๆ ตอบโจทย์ ร้านคุณป้าเพิงเล็กๆที่อยู่ โดดเดี่ยว ส้มตำปูปลาร้า ปีกไก่ทอด คอหมูย่าง เบียร์เย็นๆ เดินเข้ามาไกลหน่อย ที่จริงถ้าเรามาช่วงน้ำหลากเนี่ยน้ำจะเยอะกว่านี้แต่นี่ ก็พอที่จะทำให้ผมกับกล้องฟินได้ เหมือนกัน คุณดูน้ำดิ มันช่างใสเขียว ฟ้า ฟิน บรรยากาศยามเย็นกับ การเตรียมตัวไปปาร์ตี้ เท่านั้นแหละ โรงแรมเรือร้าง เรือผีเกาะช้าง ผมได้ยินชื่อมาสักพักแล้วกับสถานที่นี้ ผมไม่กล้าเข้ามาสักครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้แหละ ได้เข้ามาแล้ว บรรยากาศเป็นเหมือนที่ผมไปตามอ่านตามหามาเหมือนกัน ตอนที่เข้าไปเนี่ยผมขนลุกแบบบอกไม่ถูก มันวังเวง มันโดดเดี่ยว มันอ้างว้าง มันโดนทิ้งร้าง มันมีความรู้สึกว่ามีใครมองลงมาจากกระจกจากหน้าต่าง แอบหลอน ที่นี่สวยนะ บรรยากาศ ฟิล ดี ถ้ามีบาร์นี่อย่างแจ่มเลย จริงๆ น่ากางเต็นท์ด้วยเหมือนกันแหละ เกาะช้างเลี้ยวซ้าย จุดมุ่งหมายของเราก็คือลานกลางเต็นท์นกเงือก หมายลับ ที่คุณจะได้เห็นนกเงือกบินผ่านไปผ่านมาตลอดทั้งคืนทั้งวัน ที่จริงเกาะช้างมีครบนะ มีป่า มี แม่น้ำ มีทะเล มีหมอก ถ้าคุณเคยไปเกาะหมากเนี่ย แล้วคุณมองมาที่เกาะช้างช่วงฝนตกนะ คุณจะเห็นหมอกปกคลุมเกาะช้างเกือบทั้งเกาะ เพราะเกาะหมากจะอยู่ตรงกลางระหว่างเกาะช้าง เกาะกูด ลานกลางเต็นท์ นกเงือก ทุลักทุเลพอสมควร เจอเจ้าถิ่นคอยดูแลวิ่งตาม take care เราอย่างดีเลยทุกคน ลานกลางเต็นท์ดอยนกเงือก ไอเราอยากมาแต่เราไม่ได้ศึกษาอยากมาดูนกเงือก แต่ผมไปช่วงที่นกเขาผสมพันธุ์ ตัวเมียเฝ้ารังอยู่ในโพรง ตัวผู้ออกหาอาหาร ใครอยากมาดูนกเงือกเนี่ยผมแนะนำมาเดือนพฤศจิกานะ ฟิลจะดีจัดเลย นอนบนแคร่นอนบนพื้นหญ้า มองดูท้องฟ้ากับนกเงือกที่บินผ่านไปผ่านมา แต่ตัวผมนั้นนั่งกินเงาะ แล้วก็ นั่งเฝ้า ว่าเมื่อไหร่นกจะออกมาทั้งที่แม่งไม่ออกมาแน่นอน คืนนี้ต้องนอนคนเดียวว่ะ ลืมไปหรือเปล่า พี่ก้องเขาไปเปิดรีสอร์ท ชวนผมไปด้วยนั่นแหละแต่ว่าไอ้เราตั้งใจว่า จะมานอนที่ดอยนกเงือก ไอ้เราตั้งใจแล้ว ก็อยากนอนนะเนาะ บ้าด้วยแหละ กลัวนะเดินไปเดินมา แม่งจะมีอะไรออกมาจากป่าหรือเปล่า คิดไปเรื่อยอ่ะ เขาบอกห้ามคิดใช่ไหม แต่เราคิดไง ผมว่าไม่มีใครหยุดคิดกับสิ่งที่เราเจอต่อหน้าได้ทุกเรื่องแหละไม่ว่าจะเรื่องอะไร งานจะหนักไหม จะโดนด่าไหม เจอปัญหากูจะแก้ได้ไหม แล้วก็คิดไปเรื่อยๆนี่แหละ แต่โชคดีนี่แหละ ที่มันมีน้องหมาคอยเป็นเพื่อน ไม่งั้นแย่ แต่คิดไปคิดมา นอนดีกว่า อันนี้ผมแสดงนะไม่ใช่เรื่องจริง นอนจนเพลิน ที่นี่ feel ดีจัดนะมันไม่ร้อนมันไม่อ้าวอ่ะมันมีป่าด้วยแหละ
ทางลานก็มีแค่เราคนเดียว บ่าย 2ไม่แน่ใจว่าจะมีใคร ขึ้นมาร่วมชะตากรรมคืนนี้ด้วยหรือเปล่า แต่ฝนน่าจะตก หวังว่าจะได้เห็นนกเงือก บินโฉบเฉี่ยว ลานกลางเต็นท์นกเงือก พรุ่งนี้เช้าขอเห็นหมอกนะ แล้วก็ขับรถกลับกรุงเทพ ไปหาน้ำดื่มดีกว่า ไป
เอาจริงๆก็แอบหวังนะจะมีบินมาสักตัว ไม่มี เอาจริงๆผมก็แอบคิดนะ มีมาสักคน มีมาสักคน มากางเต็นท์เป็นเพื่อนกูหน่อยขอร้อง แอบหวังแอบหวัง จนเวลาผ่านล่วงเลย
หิวใช่เปล่า ไม่มีอะไรให้กิน ไม่มีไปไม่เอาไม่เอานะไม่มี ขอโทษด้วย
ถ้าไม่ได้เจ้าตัวน้อยนี่ผมอยู่ไม่ได้นะผมว่า อยู่ได้แหละแต่ว่า ก็อยู่ไม่ได้แหละ กลัวนิดนึงเอาจริงๆก็กลัวมากเลยนี่คือการนอนแคมปิ้งคนเดียว บนลานกลางเต็นท์ที่ไม่มีใครเลยเว้ย ภาวนาว่าเมื่อไหร่จะถึงเช้าสักที แต่ก็ฟินดีนะมันได้คิดอะไรหลายๆอย่างดี ไอตัวผมที่ว่า นอนคนเดียว เหงากลัว เพราะว่าไอ้เจ้าตัวเล็กเนี่ยเหงามากกว่าผมนะ ขาก็ไม่ดีต้องอยู่ตัวคนเดียวด้วย เก่งนะไอ้เจ้าตัวเล็กคิดถึงมันเหมือนกันไม่รู้เป็นไงบ้าง ถ้าใครผ่านมาแล้วได้เห็นเจ้าตัวเล็ก ฝากดูแลมันด้วยนะถ้าไปเที่ยวอะ ลานกลางเต็นท์ดอยนกเงือก ต้องไปซ้ำ ไปดูนกเงือกให้ได้แต่ต้องมีกล้องส่องทางไกลด้วย มันไม่มีผิดไม่มีถูกนะ คุณจะใช้ชีวิตยังไง เก็บตังค์เยอะๆ อยากมีเงินเยอะๆ ผมก็อยากมีเงินเยอะๆเว้ย ผมอยากเที่ยวมากกว่ามีเงินเยอะๆ แต่เราสามารถแบ่งเงินได้เว้ย เราหาได้10ส่วน เราใช้3ส่วน เก็บ5ส่วน แต่ส่วนใหญ่ ในปัจจุบันเนี่ย มันเป็นอย่างนั้นไม่ได้เว้ย ใช้หนี้ ใช้หนี้ แล้วก็ใช้หนี้ เราโดนสร้างมาว่า ต้องมีบ้าน ต้องมีรถ มีบ้านก็ดี แต่ว่า มีในราคาที่เราไหว มีรถก็ดี แต่ว่า มีรถในราคาที่เราไหว อย่าสร้างอะไรที่มันเกินตัว ให้พอ กระเป๋าสตางค์เรามีอากาศหายใจ พาเราไปเที่ยวบ้าง ไปเจอผู้คนหลากหลายบ้าง ไปใช้ชีวิต มันเป็นคำเท่ๆ คำทั่วไปนะ แต่ว่า ไปใช้เถอะชีวิต ไปเจอผู้คนใหม่ๆ การเดินทางอ่ะมันสวยงาม แต่จะยิ่งสวยงามมากกว่า คือ คุณได้ไปกับใคร คุณได้ไปกับคนที่คุณรัก คุณได้ไปกับเพื่อนที่คุณรู้ใจ คุณได้ไปกับ ครอบครัวที่อบอุ่นของคุณ ผมชอบการเดินทางที่แบบจะไปเจออะไรก็ไม่รู้ จะไปแก้ปัญหายังไงก็ไม่รู้ จะได้เจอ เพื่อนใหม่อีกกี่คนก็ไม่รู้ ได้คุยได้โม้ ส่วนใหญ่ก็โม้แหละ ไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ไปไหนมาบ้าง ผมว่ามันคือเสน่ห์ที่ ผมอยากเจอมันบ่อยๆนะ การเดินทางก็เหมือน การให้หัวใจมันเต้นตลอดเวลา ขับรถเที่ยวกับเดินป่า ผมว่ามันคล้ายกันนะ ต่างกันที่บริบท จะเริ่มกลับมาลงคลิปแล้ว ทริปหน้าผมจะลงเขาหลวงสุโขทัยด้วยนะ ฝากติดตามกันด้วย บันทึกการเดินทาง ไดอารี่เล่มน้อยของผม Tomza Rider ขอบคุณที่ ยังมีลมหายใจ เจอกันทริปหน้า บาย